โอ้ย โอ้ย มาแล้ว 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 หนี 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 หนี
ฮะ มันนอกเพื่อนเลย
จะเอาผักคะให้พี่น้อง บ่มีผักขะแยง บ่ได้ไปตลาด ผักขะแยงอ่อนบ่มีให้พี่น้อง ใส่ผักคะเอา มา
ข้าวเฮ็ดเฉยๆ
เฮ็ดหยังลูก บ่ อยู่นี่ จะเฮ็ดหยังน่ะ ป้า ป้า ตามใจหลานหลายเจ้านี่เนาะ
เลี้ยงลูกแบบ คืออย่างหน้าหมอของเราเนี่ย
หมอใช่
ชื่อลืมชื่อหมอเลย ติ๊กต็อกอะไร
ให้ดื้อเต็มที่เลยบ่
แม่น มันดื้อเต็มที่เลย ใหญ่มากแต่มันก็สิบ่ดื้อแล้ว มันจักความแล้ว
เออเนาะ อ่ะ อยู่นี่เอ้ย อยู่ หันมาหาป้าหน่อยลูก อยู่นี่ แนวชาติหน่อยพี่น้องเอ้ย ให้ได้เด่นเลย อ่ะ สบายดี สบายดี
ตัวใจยังเค็มนะเปรียบ
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีนะแม่ลูกละ
สบายดีป้าลุงลูกละ ยกมือ ยกมือ สบายดี
จ้า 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 จ้า
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเลย อันนี้ก็ต่อ EP 2
ไม่บอกนะ สบายดี
อันนี้ต่อ EP 2 เฮากำลังจะ
เฮ็ดหยัง
อันนี้คือยอดบักเอิเนาะ แม่น้องเปียวลงแปลวเมื่อกี้นี่
มาม่าเลยนะ
เบิ่งเลย มาเบิ่งหลานเอาให้พี่น้องกัน ผักบุ้งนะ
อยู่เห็นยังลูก
เอาเต็มที่เลยเหรอ
เล่นไปเลยลูก เล่นไปเลย
ทางป้าว่าเอาเต็มที่เลย
ยิ่งห้ามยิ่งกินได้นิดหน่อย
ยิ่งห้ามยิ่งเฮ็ดบ่
แม่
ใส่เห็ดเผิ่งจะบ่นะ
เริ่มตู้เลยตะกี้ไว้เดี๋ยวบ่า
ฮะ ใช่แล้วเป็นยังป้า แซ่บอยู่ไหน ป้า นานๆ ทีได้กินป้า
มันมีเห็ดเผิ่ง มีเห็ดขมนั่นแหละล่ะ
เอ้า ใส่นำกันเร็วๆ
มันมีเห็ดขมอันนี้น่ะ
เห็ดเผิ่งนี่น่ะ ใส่เร็ว
ๆ นี่ อันดอกเดียวหนึ่ง
ใส่ดอกก็ได้มั้ง บ่ใส่ตีน
เอาไปทานค่ะลูก
ได้ถามพ่อน้องเปียวอยู่ เอ้า มันมีคนมาขายเห็ดเผิ่งเห็ดหยังบ่ เห็ดดินบ่ บ่มีเหรอ อันนี้บ่ใส่ก็ยังบ่เคยกระถาง บ่เคยกินจักเทื่อ
เมาเนี่ย
เราบ่เคยกินไหน เกิดมามีแต่คนกิน มีแต่เห็ดคนขี้ทางหลายๆ
เปาะแปะ
มื้อนั้นถามพ่อเราเล่นมาอยู่มื้อนั้นก็ได้
เพื่อนกระโดดว่ามันเป็นโดดดอกบ่เป็นเด้
มันมาเบิ่งหน่อไม้ให้พี่ดอกเลย
ท้องนี่แหละ เอ้ย อันนั้นน่ะ
อันไหน อ๋อ นี่บ่ โอ้ เพิ่นนำมานี่บ่ เอายากระจุดกันยุงซะบ่ลูก
มักคือกัน
โอ้ อีน่ามักบ่ โอ้ คนสั่งมักแท้เบิ่งหั่น
อะไรมันเต้นขึ้นมาเต้น
ระวังเด้อหัวเจ้าเด้อ โอ้ ยังน้อยหนึ่งบ่ถึง
เออ ของแท้ งัวเนี่ยโตบักใหญ่ก็เต้นขึ้นได้นะมึง
งัวมันดื้อเนาะ
ดื้อแฮงอยู่เลยงัว มันสิพูดดีส่ำใดมันก็เต้นคือเก่าแหละ
เบิ่งแน่ป้าเก็บผักแล้วพุ้นน่ะ เบิ่งแน่ผู้ เจ้าไปสะอีกบ่
ป้าเก็บไปได้
อยู่ ป้าเก็บแล้วพุ้นน่ะ ลูกเบิ่งแน่
อยู่ อยู่ อยู่
ไปเด้อ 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 ป้าไปป้าเด้อ เด้อ
เฮ้ย
ไปเด้อ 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 ผู้ ผู้ ป้าเก็บผักน่ะผู้
เฮ้ย
จะบ่ได้สนใจหยังเลย ไปเด้อ ป้าไปก่อนเด้อ เด้อ ป้าไปก่อนเด้อ ไปแล้วเนาะ
เฮ็ดต้มมาแล้วต้ม ต้มใส่เกลือ
ไปดินหัวนี่ให้พี่น้องไง มาคนแกงหน่อไม้ก่อนให้พี่น้องเลย รู้สึกหน่อไม้เฮาแบบกินแบบจุกด้วยนะบัดนี้นะ
กินแบบบ่ต้องแบบว่า
บ่ต้องยอมมันนะ
ต้องยอมบ่
แม่น
อยู่เอ้ยลูกว่าจ๋า
งานนี้มีเหลือให้พี่น้อง
อยู่อยู่ เหลือเนาะ ตักมือให้เฒ่าน้ำตักมือกินเลย
<laughs> บ่ได้สนใจหยังเลย
อยู่น้ำซีอิ๊วเลยลูกปิดผานี่
เฮ้ย คนเปิดก็เปิดอยู่เนาะ ปิดได้นะ แยงอยู่แล้วก็ได้ เออ ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดช้าเนาะลูกเนาะ น้ำก็มีไปด่างเอาเนาะ โอ้ย แต่เห็นหน้า ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน หันหน้าไป ยิ้มหวานลูก ยิ้มหวาน
เพิ่นได้ดินเนาะ
เพิ่นได้ดินได้ ยิ้มหวาน เข้าผาเมื่อกี้นี่บ่เห็น <laughs> เห็นแต่ตาฮิบไปซื่อเมื่อกี้นี่ เอาอยู่ เอ้า คนนี้เพิ่นสิยกขึ้นมาแล้วบัดนี้
ละมั่งขึ้นมาได้ซะ
เอ้ย เหมือนหน้าหวานมาแล้ว ฝนตกมาน้ำเงินเมฆอีกทีเลย
มาแล้วเมฆ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานได้เลยลูก ยิ้มหวานใหม่ดู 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 เอ้ย โดดๆ เฮ็ดเทื่อนึงยิ้มหวาน <laughs> เอาไงมันถ้าเพิ่นจังเฮ็ด
ยังบังคับกันนะ ไม่ได้นะ
จ้าเอ เฮ้ย อันนี้เพิ่นยืนสิ คือเพิ่นบ่กล้าปล่อยมือให้พี่น้อง เพิ่นบ่กล้านั่งลง แน่ นั่นว่า <laughs> ลงบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่อยากไปให้พี่น้องเอ้ย ลงบ่ได้ <laughs> จับหม่องใดก็จับหม่องหั้นแล้ว
ก็ย่อลงเลย ย่อ
ย่อลงอยู่หาบ่ปล่อยมือ <laughs> ลุกขึ้นอีก ค่ะ จะเอ
แน่นอย่างเงาข้างในเนาะ น้ำ
แม่เด็ก
น้ำสีแดง ฝนตก
ไปเลย รถน้ำได้
เรา
ฝนตก
ถึงหน้ามันเลยนะ ไปบ่
ไปบ่ได้
เด้อแต่ละคน
ไปบ่ได้
นี่ติ๊บน้อย
จะเออยากไปวะ อยากลงวะหรือวะ
มา
มามาให้ป้าจับมือมา ป้าจับมือมา มา ยื่นมือมาลงบัดนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะปล่อยบัดนี่ลูกเออ เอาขึ้นอีก
แล้วตัวเนี่ยติ๊บน้อยกัน
แม่นแต่ว่าเอากระมังมาให้เด้อ
กันมา ปวดตอบได้
บอกแน่ลูกจ้าน่ะ เอาแต่ซีอิ๊วนี่แหละ
ได้อยากลงบัวเอาแล้วลง
เอาลงเลยเด้เอาขึ้นอีกเลยล่ะ ลงแล้วก็ขึ้นอีก
เราไม่อยากไปแล้ว
แอน
มากินได้กินได้
เจ้าจะเห็นได้กินมาดุ เชียร์หมอกระทะบัด
อยู่
จะยิ้มหวานยิ้มหวาน
อยู่เอ้ย
ยิ้มหวานเด้อยิ้มหวาน
มาไหมลูกกินข้าวปะเอ้ยกินนมปะลูกไปยังไม่กินนมเลยปะ
อาหารยังไม่ได้กินนมว่ะ
ไม่ได้กินได้
ไปดิพี่
มาลูกมา
ไปกินนมไปลูกไป นมเด้อ บ่เห็นแล้ว หันไปบ่เห็นหยังกลับคืนมาคือเก่า
มาลูกมา
เฮ้ย แม่ห้องล่ะ
อยู่เอ้ย
แอนแม่มาไปกินนมอ่ะ
อยู่ เด้อแม่ไปปะเด้อ
ไปยังเราแล้วสิไปป้าเพิ่น
บ๊ายบาย บาย บายเด้อเด้อ เด้อเด้อเอาไว้
บ่บ่
ไป กูบ่ได้สนใจเจ้าเลย <laughs> ไปโลด เจ้าสิมาอุ้มมาข่อยมานั่งเมื่อก็มาอุ้มโลด
แม่น้ำแม่น้ำแม่
มาเอาของเล่นบาด เอา เอาหันหลังเออ โอ้ยม่วนบ่ลูก ตึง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  จะเอ ข่อยค่าหลานเด้อข่อยเอาหลานอยู่ ตึงตึงตึง จะตึงตึงอ่ะพอจะดูน้อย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 อ่ะน้อยน้อยอยู่ น้อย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 เด้อ อยู่น้ำป้าอยู่เลยน้ำป้าอยู่ เวลากินน้ำป้าป้าว่าง แม่นอยู่อ่ะ อันน้อยๆกันน้อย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  อันยิ้มหวานให้ป้าเบิ่งกันจ้ะยิ้มหวานได้ไหน น่า ไปอีกแล้ว หมูมีคนเผาลานละลานกันนั่งดื้อใช่ปะ เผาลานอยู่
อีพีได้เป็นหลานน้อยอีพี
แม่น
ที่ได้มีหมาน้อยเด้อีพีสองมีหลานอย่างเดียว
แม่น อยากใส่วะลูกเอออยากใส่วะมาป้าใส่ให้ปะ ดึงดึง โอ้ยคืองามแท้ จ๊ะเอ
อีพีสองเด็กได้เลยเนาะ
จ๊ะเอเอ้ย จ๊ะเอ ไอพี่หนึ่งตายขโลเลย โหอยู่เลย ต้องเอาพี่สองมา แม่นว่าลูกเฮ้ออ่ะลูกละ
อีพีสองตัวน้อยเป็นล่อว่ะ
แม่น เอื่อยกันอยู่ในห้องเอื่อยกัน กะว่าจนใจเลยเล็กน้อยนี่ ตึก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 เออ เอื่อยกันอยู่ในห้องหมดสามคนให้พี่น้องไง เหลือร้านน้อย <laughs> อยู่ผู้เดียว ลิ้นผู้เดียวอ่ะนี่ ใช่หันกล้องบ่ นี่เลย <coughs> ตอนแรกก็ว่าสิแกงมาไหม้ให้พี่น้องนี่ <laughs> ร้านคิดดื้อ <laughs> แม่น้องเปียวก็เลยมาเอาร้านให้สองสาวเพิ่นจัดการบัดนี้ <laughs> ให้ทั้งป้ากับสาว เป็นคนเอาเป็นคนแกงให้พี่น้อง ทางเฮาก็มาเอาร้านเฮากะเวลากินเฮากะ จังว่ากันอีกที <laughs> เนาะอยู่เนาะ เนาะอยู่เนาะอันนี้บ่อมมาดูมาปกปก
มันกินกับแม่
แล้วกินกับแม่บ่ จากใส่บ่มามาปลาใส่มา ว้ายโอ้พูดชอบพูดชอบเหมือนดับตา เออใส่ของเอเบลเลยของเอเบลอยู่ อันยิ้มหวานให้ป้าลูกเมืองดู ยิ้มได้ไหนยิ้มหวานได้ไหนฮะ ยิ้มขึ้นจะยิงมาเลยลูก
อันแม่เพิ่นส่งอัน แต่เพิ่นอันนี้บาดลงไลน์กลุ่มแล้ว
เห็นเยอะ รับตาเลยวะ เอ้ย อุ้ย มาป้าเก็บไว้มาดิมันสิหักของป้ามา โอ้ยเอาไว้ใส่เวลาไปหักไปเปลว ขี้พุ่นขี้พุ่นอู้ ขี่กายรถใหญ่นั่นเชื่อว่าขี้ดินเยอะเลยเนี่ย ตกอยู่หานี่เลย ตก อุ้ย อุ้ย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  เอ้ย นี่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  นี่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  เอานี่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 ไปเด้อพี่น้อง ไปทางไหนดูละ
มันก็บ่ได้ควันปานนั้นอัดหลัง
ขี้ฝุ่นนะขี้ฝุ่นแบบขี้ฝุ่นทรายเห็นไหม ฝุ่นทรายหลาย แน่ขนมไผ่ได้กินนะฮะขนมไผ่กินเบิดได้ มันเป็นไอ้ฝุ่นทรายน้อยๆนะมิดน้อยๆเห็นไหม หลายขนาด บ่กินเด้อลูก no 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 โดยกินบ่ได้เด้อ no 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 หยุด no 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 หยุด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 วึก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  โอ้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 กินได้ว่าลูกนั่น ปากหอม คายมาลูก เออ กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้ กิน บ่ได้เด้อ มานี่กับปากขอมา เดี๋ยวมันสิลงปากเอาลงมาเอ้ยติดคอออกบ่ได้เด้อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะอันยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เป็นไงเป็นผู้เดียว
มีขีดไฟแดงแต่ไม่เนาะ
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 หนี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  โอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิไปทางไหนได้บาทเลย โอ้เสือกยังเลยนะลูก เสือกมัดประตูบ่ลูกบ่ จะเอ เจ้าบ่เห็นว่าบันไดได้นี่นะ เฮ้ เจ้าบ่เห็นว่าบันไดนี่ เออ เห็นอยู่คือจะขึ้นสะดุ
มาหาช่องกระดิ่งได้เดี๋ยวนี้
บ่ กระดิ่งกระดิ่งอยู่ กระดิ่งอยู่ดุมพุ
มากๆ เลยกับหมา
ใช้กระดิ่งเด้
ป้าเราไปเอามาว่า
เอา เอา
ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ลูกมาแล้ว
เธออย่าฝัน ว่าจะไป ที่ว่าอยู่กับป้าได้อะ ป้า ป้าขาในหัวลูกป้า ป้า ป้าขาใน ป้าขาในป้า อันนี้ไม่จีเด้อลูก ไม่จีจีเด้อ พี่มาเบิ่งพี่มา มาเบิ่งพี่ลูก มาเบิ่งพี่ เห็นบ่ ว้าย มาเบิ่งดูหั่น เบิ่งดู เออ แต่อย่าเข้าปากเด้อ เข้าปากบ่ได้เด้อ เด้อ เออ แม่จีลูก แม่จี ฮะ เอ้า ไว้เข้าปากยังไวเลยเว้ย จับซื่อๆ ลูก จับซื่อๆ นี่ จับซื่อๆ เด้อ เบิ่งไตเด้อนี่ นู่นๆๆ ไวแท้ เออ ใช้ลูก ใช้ เฮ้ย
ไปดิ สบายดี สบายดี บ่หยุด สบายดีก่อน
สบายดีก่อน
สบายดีงามๆ หยุด เริ่มคือหนาไหม ยัง
กัด เออ นี่นี่ มาตำนะแม่ นี่นี่นี่ อยู่ มาตำยานางนี่ สิได้กินไว้ในลูกนี่ นี่ ใช้ตอนแรกว่าสิเหี่ยว
ตายิง
ใช่ว่าสิเหี่ยว
ให้เหมือนยิง
บ่
มือดำ
มือดำ โอ้ยเนาะ อย่าแต่มือดำกัน
นับบ่ได้
อ่ะ ให้เพิ่นจับเลยนะ เพิ่นตำเลยนะ เออ เฮ็ดบัดเลย อ้าว มีคนซอยแล้วว่าอีดอก <laughs> เบิ่ง ยังงงอยู่ เออ เอาออกเลยเด้ หันซ้ำนี่ <laughs> ว่าสิซ้ำไรเล็กน้อยล่ะบ่ ป้าเฮ็ดอันนี้ก็บ่เฮ็ด อันนี้เฮาห้ามล็อกไว้เป็นหยัง <laughs> ให้ดินรถติ
อ่ะ สบายดีงามก่อน สบายดี สบายดีลูก สบายดี ไปแม่บอก
ยุงจามในข้าง
ยุงหลายวะ แม่งยุง
อย่า
มันผสมพันธุ์กันมึงเนี่ย มันผสมพันธุ์กัน
เอื้อยมันตาย มันมอดแล้วจ้าเอื้อย ไพ่ตัวน่ะ
อ่ะ สบายเป็นพี่น้องกันเลย แม่น้องเปลวจะตำยานางก่อนเด้อ ให้พี่น้องเอ้ย
ตึงตึงตึง
พอแหละ แกงหน่อไม้แล้วก่อนเนอกบัดนี่ ตึกมาวันนี้ให้พี่น้องเอ้ย หม้อปวดบวบวบัด เพิ่นจะเอามาอึลงเพิ่มหันให้พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายผสมได้ แกงหน่อไม้เฮามื้อนี้ ก็สิมีกระดูกหมูแน่ใส่ให้มันนัวให้พี่น้องความนัวแล้วก็สิมีเห็ด แล้วก็หมากอึ หมากอึคือหมากไอ้ผักทองอะไรให้พี่น้องเอ้ย รอกัน รอหมากอึเปื่อยสุกหน่อยหนึง โอ้ ติด แบบนี้ก่อน <laughs> หาหมองว่างก่อนพี่น้อง ปิดไว้ก่อนเด้อบัดนี้รอให้เพิ่นสุกสักหน่อย แล้วก็ปรุงให้พี่น้องปรุงแล้วก็เตรียมตัวกินบัดนี้ เป็นไงพี่เปลวหันมาทางนี้ไหมพี่น้องเอ้ย ป้าบ่งามใช่บ่คือเห็นให้ป้า ฮะ ผมป้ากระล่น หาสิยาวหาสาว
ว่าต้นเนาะหลายเลย
จ๊ะเอ จ๊ะเอ ยังบ่แล้วอยู่ลูกแกงหน่อไม้ยังบ่แล้ว
เก็บบัดนี้ขึ้นเช้าบัดนี้ แต่ก็ติ้วน้องมัน
เออพี่น้องหลานสาว จ๊ะเอ จ๊ะป้าจ๊ะลุง จ๊ะแม่ตู้บ่ลูกจ๊ะเอสิบ่ลูกบ่ นี่ ไปแล้วอ้ายจะมาพาน้องหลบเด้อ จ๊ะเอ
เปล่าแล้วนะครับ
เจอจ้า อันนี้ว่าซื้อตอนไปไอ้ฝั่งไทยฝั่งหันเด้ไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ โอ้ วันนี้เดินเดินยังบนห้องนะ น้องลืมเลย บ่มีถุงหิ้ว ก็เลยซื้อถุงนี่พายไปทั่วห้างเลย เออ
เกินไปไหมลูก
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ระวังมือเด้อมือเด้อลูกเอ้ย เหยียบตีนเด้อเด้อป้าป้าเบิ่งเด้อป้า ตีนรถ
มันมินนะเลยเนาะ
ฮะ ก็เปิดหน้าต่างได้เห็นหรอ เปิดมีเอื้อยมาเด่นนะมันก็สิเสียงดังหน่อยหนึงหมดนี่
สีแดง สีฟ้า สีเขียว โอ้ย
พอดีดอกไม้หน้าบ่ เออตะกี้ยังก็ลูกเพิ่นจะคนบัดตะกี้มีลูกหลานคนมานี่ลูกสาวคนบัด
จับใส่ตะกร้าเพชรจ้า ดินโมแล้วชื่อดินน้ำมู กินว่าน้ำลูก สำหรับมีหมูดินอย่างว่ามีไม่ใช่เชียงใหม่แล้วหรอก
แม่น
น้ำใช้น้ำใช้น้ำ
ไปเลย
นุ่ม
เสียงอลังการงานสร้างเลยนะ กระเถิบกระเถิบไปเลย ไปแล้วพวก เฮ้ยเนาะไปเบิ่งแกงหน่อไม้ก่อนพ่อพี่น้องเลย แล้วก็จะเอาผักคะพ่อพี่น้องเลยบ่มีผักขะแยงบ่ได้ไปตลาด ผักขะแยงอ่อนบ่มีพ่อพี่น้องเลยใส่ผักคะเอา ก็สิได้ปรุงแล้วล่ะ ใส่แล้วก็ปิดเลยพ่อพี่น้องเลย เรียบร้อย น่ากินด้วยพี่น้อง <laughs> อากาศร้อนๆ พี่น้องกินแกงหน่อไม้ ซีมก็เด้อบัดนี้ มาซีมอยู่ซะ อันนี้ Mẹ Nong Pèo แกงสิบ่ใส่ปลาแดกดอกพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า Mẹ Nong Pèo มันยังบ่ได้กินปลาแดกเดี๋ยวนี้ บ่แม่นบ่อยากได้พ่อพี่น้องอยากอยู่หากินบ่ได้ สุดยอด ยกนิ้วเห็นบ่ข่อยว่าแล้ว ปลาแดกนะบ่ต้องมาใกล้ก็ได้ปลาแดกบ่ใส่ปลาแดกก็แซ่บ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วไปเอาเลย
อ่ะไปจะตักเลย โอเคให้ทางสาวเพิ่นตักย่อให้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ไปเด้อ มาเบิ่งเด็กน้อยบ้านนี่ให้พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละ โอ้ชนน้องลูก เด้อยังออกใช่บ่ลูกมามา ปึ๊บ มันออกได้อันเดียวลูก เอาออกได้บ่บ่จ้ะ อ่ะกูสันหาแล้ว เพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่งฮู้ได้วันถอดได้ เพิ่นเพิ่งฮู้ถ้าฮู้แล้วคือสิถอดแต่เหิง
เขาหูตั้งแต่จี้อยู่
เฮ้ยมันเป็นโซฟาเด้ เออ เออนั่งอยู่หั่นบ่ผู้ป้าผู้ไรคนอันเลย
จะเอาออกอีกเลย
เฮ้ยเนาะออกอันเดียวแล้วแล้วว่าสิเอาเข้า
ยังไง
เออ
ตามเรียบด้วย
โอ้ ป้าป้าป้ากินข้าวป้าดังมือลงไปแกงหน่อไม้แล้วเลย ไปไป เออ โอ้ตัวนี้หมองน้ำห้อนนะว่าลูกนี่มาเล่นบ่ได้ลูกตัวนี้ป้าป้าป้าเล่นบ่ได้ลูกตัวนี้ น้ำห้อนน้ำห้อนเอ้ยเจ้อ เฮ้ยน่ะเนี่ยเบิ่งอ้าวเจ้าตาโทษนั่นดูนะ โอ้ บ่ได้ถืกกันได้ไหมพี่น้อง บ่ได้ค่อยถืกกันได้เพิ่นนี่นะ
เฮือนเฮาไหน
เอ้ยเนาะ มาพี่ได้เหรอ
แม่ ขอไปนอน
บ่บอกพัดลมได้เย็นเลย
พัดลมใหญ่นะ
อันนี้ก็ได้ละ มันจะ
ไปพูดลูก
ลงไปหาเห็ดเอง
น่ะ เปิดพัดลมได้
มา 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 เด็กน้อยมา
แม่ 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 นะมาเฮ็ดเฮือนเฮา
เอื้อย เอื้อยแบบบ่เห็นเพิ่น เพิ่นจะมาเฮ็ดได้กับปาดเนาะ นี่แม่ ผักกับเฮาก็มีแต่ผักบุ้งเลยพี่น้องเลยเนาะ มา โอเค สำหรับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลล์ก็จะขอจบกันเลยเนาะ เวลากินข้าวเลยกะที่ได้ <laughs> ทางเพิ่นจะได้กินสบาย เฮ็ดคำใหญ่คำน้อยก็แล้วแต่เพิ่นได้ให้พี่น้องเลย จะเฮ็ดท่าอะไรก็เฮ็ด <laughs> เป็นอย่างนี้ลูก โอ้เนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อเด็กน้อยเอ้ย อุ้ยไม่สนใจ